จะ โล อน พร สุนทร สวัสดิ์นะ โอ เอเอเอ เอเอ จะ เลินพร สุนทร สวัสดิ์ นี่บรรดายะ ยอมนะทั้งหลายนะมีละมโนน้อมเออ เออเออเล็ก เล็ก เล็ก มีละมโนน้อมเมืองละถึงพร้อมด้วยกายวันนี้มาฟัง บรรยายนะพระเทศนาด้วยจิต มุ่งหวัง ในทางบุญละเออเออ โนโกนในพระศาสนา มีจิต จาคะ สละละโภคาเป็นอามิตรสบูชา พระรัตนะ ตายนะครั้งนี้ และท่านหันมาสร้างความดี มีน้ำใจ ที่บริสุทธิ์ สดใส จึงได้ ชนะ นี่ความตนีได้ สละ ปัจจัย ของโยมมาถึงจะมีน้อย และเลือกมีมาก ขอขอ ให้ฝาก ในพระศาสนา เป็นเนื้อ นาบุญของคน โยมจา เมื่อมวย ชีวา จะติดตามไป เขาเรียกกันว่า อนุคา มินี ธนาคารนี้ ละไม่นี้ ไปไหน มีผู้รักษาคอยท่า โยมไว้ ทั้งโจรก็มาไอ อาจมาลักตองตกน้ำไม่ลายตกไฟไม่สูญเป็นเนื้อ นาบุญของยอมทั้งพร ทั้งนายบาลี ก็มี รับรองให้โยมนะทั้งพรโปรดฟังต่อไป บุญยัง โจเร บุญยังโจ เล นะหิทุลังละ นี่แหละบุญยัง โจรลักเอาไปไม่ได้ บุญยังตกขัง เยเจตะตังช่าง คงสม ความหมายขยังนะหิมา การทำบุญทานทรัพย์นั้น ไม่สูญเป็นเนื้อนาบุญ นำสุขมาหา การสะสมบุญ ละเป็นทุนละภายหน้า องค์พระศาสดา ทรงตรัสไว้ดี โยมจงเล็งลัดเอาสมบัติไปฟัง ในศาสนา ให้เป็น แก่นสารแบ่งทรัพย์ลึกสี่ส่วนนะประมวลเท่ากันนะส่วนนี้ส่วนนั้นนึกแต่พอ ทำเนา ส่วนหนึ่งนั้นเล่า เก็บเอาแล้วฟังไว้ ส่วนสองนั้นใช้ ใช้นี่คุณกาเอาส่วนสามตั้งอากใส่ปากละงูเห่าส่วนสี่ นั่นเล่า ให้บท เก็บไปละก็นี้ และน้อง โอ้เออเออเออ เออ เออเออและ นี่และนา สีกา ประทบ ที่พระหยิบยกละ ละมาเทศวันนี้ ยอมจำได้ นับว่าดีนะให้คนละ โยมนี้ จงจำใส่ใจ ทั้งหมด สี่อย่างที่พระละอ้างมาองค์พระศาสดา ท่านตรัส เข้าไว้ เรามีบุญยิ่ง กว่าสิ่ง ใดๆถ้ายอมจำได้นับว่าเป็นดี ทางโลกก็งาม งาม โอ้โอ้ โอ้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  ทางโลกก็งามทางธรรมแม่ก็พร้อม ชื่อ ก็พร้อมนะชื่อเสียง ก็หอมทั้งโลกหน้า โลกนี้ ถ้าสิ้นและชีพไป ยังฝากเอาไว้ ความดี สร้างบุญกุศลเอาไว้ วันนี้ จะพาญาติโยม และครอบครัวน้องพี่ ลูกๆและหลานนี้ มีแต่ความสุข และความนะเจริญ เน เออเออ ขึ้นหัวข้อไว้ว่าสุขโข ปุญญสะปุจโยการสร้างสมบุญ นำความสุขมาให้ ดังที่ญาติโยมกำลังประพฤติปฏิบัติกันอยู่นะโยมนะ